วันนี้นะครับ มื้อเย็นครับมื้อเย็น ครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวโอ้โห เป็นไงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเช็ดก็ ตัวความร้อนหมดเลยนะครับโอ้ย นี่ครับ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันครับ ก๋วยเตี๋ยว ครับอยู่บ้านครับนี่หม้อ น้ำซุปกับน้ำซุปนี่ครับ ดูโครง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  นะครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำซุปเส้นก๋วยเตี๋ยวครับผม ครับงบประมาณไม่ถึง100 บาท ใช่ไหม ประมาณ100 บาทใช่ไหม ใช่ไหม ซื้อของมางบประมาณ100 บาทใช่ไหม ครับงบประมาณ100 บาทครับ อิ่มในครอบครัวครับโครงสองโครง กับน้ำซุปครับ ซุปปลากระนอ ครับแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถั่วงอกนิดหน่อย และเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆครับ น้ำตาลทรายมีครับ แค่นี้ก็อิ่มในครอบครัวครับนะครับ งบประมาณ100 บาทนะครับ ได้อะไรมาก็ได้เส้น ครับนี่ครับ ถั่วงอก โครงสองโครงนะครับตัวนอ แล้วเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆครับ100 บาทงบประมาณ100 บาทครับ ทำก๋วยเตี๋ยวกินวันนี้นะครับ ครับบอกหน้าตา ครับ เห็นไหม ก็ประมาณเย็นนี้ครับประมาณ100 บาทก๋วยเตี๋ยวของเรานี่ครับ เส้นเหนียวนุ่ม ต้มยำเส้นเล็กต้มยำ
นั่งสักทีเขาแล้วไง
ทำก๋วยเตี๋ยวไก่กินครับผมครับ ครับ อร่อยนะเนี่ยอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหม เห็นไหมลูกน้องนั่งรอกินข้าวอยู่เมื่อเย็นแล้วครับ มันได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ 17:18 น.นะครับ เดี๋ยวทอดปลาให้เขานะครับทอดปลา ครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม